คุณเป็นคนมีของนะคุณเป็นคนมีดวงแรงดวงแข็งใครคิดร้ายก็จะพ่ายแพ้แพ้ดวงตัวเองไปใครตั้งตัวจะเป็นศัตรูก็จะแพ้ดวงตัวเองไปเพราะนั้นแล้วเนี่ย เขาเขาทำอะไรคุณไม่ได้ด้วยนะอีกส่วนหนึ่งก็คือเขาอาจจะรู้สึกไม่พอใจ นะแต่เป็นแค่บางสถานการณ์บางตอนซึ่งเขาก็ไม่คิดจะทำอะไรทำร้ายหรือทำลายคุณเพราะว่าเขาทำอะไรคุณไม่ได้อยู่แล้วเพราะคุณเป็นคนดีมีคุณธรรมแล้วก็เป็นคนที่ เป็นคนดีคนนึงอะที่มันไม่มีช่องโหว่ที่จะทำให้เขาทำร้ายอะไรคุณได้เพราะฉะนั้นเขาเต็มที่เขาอาจจะทำได้แค่มีความหมั่นไส้อิจฉาเล็กน้อยนะเสร็จแล้ว เขาก็ต้องมาดีกับคุณอยู่ดีเพราะเขาก็ต้องพึ่งพาคุณอยู่ดีเนาะเพราะนั้นแล้วเนี่ยดูจากพลังงานตรงนี้เขาไม่กลั่นแกล้งคุณหรอกเขาแค่อาจจะมีความไม่พอใจคุณบ้างในบางจังหวะบางตอนที่คุณอาจจะมาเหยียบหางเขามา มี เขาเรียกว่า มีผลประโยชน์ทับซ้อนกันนะหรือว่ามามามาส่งผลให้เขาเสียผลประโยชน์อะไรบางสิ่งบางอย่างนะอาจจะไม่พอใจในจุดนี้อาจจะมีนินทาบ้าง หรือว่าอาจจะมีอิจฉาบ้างแต่ ไม่ไม่กลั่นแกล้งอยู่แล้วเพราะไม่กล้า กลั่นแกล้งไปก็ทำอะไรไม่ได้คุณมีคนคอยดูแลปกปักรักษาคุ้มครองดูแลคุณเป็นคนที่มีผู้หลักผู้ใหญ่คอยเมตตา คุณเป็นคนที่มีแบบเฮดใหญ่ๆหัวใหญ่ๆคอยคุ้มครองอ่ะเออหรือว่ามีคนคอยดูแลแล้วคุณเป็นคนเอ่อที่มี ที่มีคุณงามความดีที่มีคนคนใหญ่ๆคนโตๆเนี่ยเอ่อ ค่อนข้างที่จะรักใคร่เอ็นดูมีคนปกป้องอ่ะพูดง่ายๆเพราะนั้นแล้วเนี่ยเขาไม่ เขาไม่กล้ากลั่นแกล้งคุณหรอก เขาไม่กล้ากลั่นแกล้งเต็มที่เขาก็อาจจะแค่อิจฉานะหมั่นไส้นะแต่ก็เป็นสถานการณ์สถานการณ์ไปเขาไม่กล้าทำอะไรคุณเพราะว่าเขาทำอะไรคุณไม่ได้อยู่แล้วนะทำอะไรคุณไม่ได้อยู่แล้วนะสิ่งที่เขาทำเขาอาจจะเคืองเป็นรอบๆแต่ว่าเอ่อเป็นเป็นเป็นบางสถานการณ์แต่ก็ไม่ได้คิดแค้น ที่จะพยายามกลั่นแกล้งตลอดเวลาไม่ใช่อาจจะเป็นแค่บางจังหวะบางตอนที่เขาอาจจะรู้สึกไม่โอเคนะแต่ต้องบอกว่าเขาก็พยายามที่จะจัดการตัวเองนะคะหรือว่าพอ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 ผ่านไปแล้วก็ผ่านไปนะแล้วก็กลับมาดีกันเพราะเขาไม่กล้ามีปัญหากับคุณหรอกนะคุณมีคนคอยคุ้มครองปกป้องนะแล้วตัวคุณเองก็ดวงแรงดวงแข็งด้วยนะมีคุณงามความดีนะเป็นคนที่มีอำนาจในตัวเองมีพลังอำนาจมีบารมีมีมีวาสนาดีใครทำอะไรไม่ได้ข่มเหงไม่ได้อยู่แล้วนะมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยเมตตาเนี่ยมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยคุ้มครองคุณ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย สิ่งที่เขาทำกับคุณนะมันไม่ใช่ว่าเอ่อถามว่าโดนกลั่นแกล้งไหม เขาไม่กล้าทำ มันแค่เป็นความรู้สึกไม่ดีชั่วครั้งชั่วคราวแล้วก็หายไป แค่นั้นเองนะแล้วก็เขาไม่ไม่คิดหรือไม่กล้าที่จะทำร้ายอะไรคุณด้วยเนาะยิ่งถ้าเกิดว่า เอ่อคุณไม่ได้เกี่ยวข้องกับผลประโยชน์ใดๆหรือว่าไม่ได้มาทำให้เขาเสียเสียหายเสียประโยชน์อะไรนะ เขาก็ยิ่งไม่มีไม่มีความไม่ไม่มีไม่มีปัญหากับคุณเลยนะเออที่มีปัญหาแค่แบบบางครั้งบางทีแค่บางจังหวะบางตอนที่คุณอาจจะมา เอ่อมามาทำให้เขาเสียผลประโยชน์แค่นั้นเองแต่พอเขาได้ผลประโยชน์กลับคืนมาเขาก็สบายใจ happy แล้วเขาก็ไม่ยุ่งอะไรกับคุณแล้ว <laughs> เออนะไม่กลั่นแกล้งเพราะว่ากลั่นแกล้งไม่ได้อยู่แล้วตัวคุณมีมีคนคอยคุ้มครองนะเป็นคนที่มีมีดวงแรงดวงแข็งใครก็ทำอะไรคุณไม่ได้อยู่แล้วด้วยคุณไม่มีช่องโหว่ให้ใครทำร้ายคุณด้วยเนาะอาจจะเป็นในลักษณะนี้แล้วอ่ะเนี่ยคุณมีคนคอยคุ้มครองค่ะเพราะฉะนั้น ถามว่าโดนกลั่นแกล้งหรือเปล่า ต้องบอกว่าอาจจะคิด บ้าง แต่ ทำอะไรไม่ได้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ มันอาจจะเป็นแค่อารมณ์ชั่ววูบวูบวาบเวลาที่ไม่สบายใจเท่านั้นเองเนาะแต่ไม่ใช่อารมณ์หลักๆหรือว่าเขาไม่ได้คิดเจ้าคิดเจ้าแค้นกับคุณไม่ขนาดนั้นแค่เป็นบางช่วงบางตอนแต่ถ้าเกิดไม่ไม่ไม่มาทำให้เขาเสียผลประโยชน์เขาก็โอเคกับคุณประมาณนั้นเนาะคือมันเหมือนเขาโฟกัสตัวเองมากกว่าจดจ่อกับชีวิตของตัวเองมากกว่าไม่ได้แบบมาจดจ่อเล่นจ้องเล่นงานคุณไม่ใช่เขาแค่ถ้าตัวเองอยู่รอดปลอดภัยนะมีได้ผลประโยชน์เขาก็สบายใจเขาก็ happy แต่ถ้าเกิดเขาเสียผลประโยชน์เขาก็จะอาจจะพานไปทั่วมันก็เลยอาจจะพานมาถึงคุณด้วยแต่ก็ไม่ใช่ว่าเขาจะพานแค่คุณคนเดียวคนอื่นก็โดนเหมือนกันอะไรทำนองนั้นเนาะอาจจะเป็นในลักษณะนี้เหมือนกับว่าเขาไม่ได้มีปัญหากับคุณโดยเฉพาะเจาะจงอ่ะมันเหมือนกับแค่โฟกัสชีวิตตัวเองจดจ่อชีวิตตัวเองเห็นเฉพาะเรื่องของตัวเองสำคัญอะไรทำนองนั้นแล้วก็ไม่กล้ามีปัญหากับคุณด้วยเพราะว่าคุณเป็นคนที่ยิ่งใหญ่มีอำนาจนะมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยเป็น backup ก็เลยไม่กล้ามีปัญหากับคุณอยู่แล้วแค่รู้สึกไม่สบายใจหรือไม่พอใจบางเรื่องบางราว แล้วก็จบไป เพราะยังไงเขาก็ยังต้องพึ่งคุณอยู่ <laughs> ประมาณนั้นเนอะ